สวัสดีครับพบกับผมนะครับ DoctorFirst Archery Clinic นะครับวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ ตัว limb fitting นะครับผม เรามา ดูกันนะครับว่าหลักๆเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 2 ระบบ นะครับ ได้ใช้เกี่ยวกับพวก Recurve barebow อะไรพวกเนี้ยเป็นหลักในการใช้แข่งขันหรืออะไรนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือตัว ILF นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Grand Prix นะครับผม อีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ Hoyt นะครับผมจะเป็นตัว Formula นะครับตัวนี้ อ่ะเรามาดูกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ย้อนกลับมาก่อนเลยเดี๋ยวผมเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงไอ เจ้า Hoyt เนี่ยครับ คือ Hoyt เนี่ย เป็นแบรนด์ของอเมริกานะครับเขาก่อตั้งมาตั้งแต่ปี1931นะครับโดยHoyt นะครับผมทีนี้แรกๆเขาก็ทำธนู teddy มาก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ ผลิตแล้วก็เป็นได้รับความนิยมนะครับในประเทศ <laughs> โทษทีครับ แล้วก็ เริ่มมีการใช้อย่างแพร่หลาย จากนั้นพอเริ่มมีการยิงธนูในโอลิมปิกเมื่อประมาณปี 1972 นะครับผมตัวฮอยเนี่ยก็ได้เป็นอุปกรณ์ที่นักธนูของอเมริกาเขาใช้แล้วได้เหรียญนะครับผม จากนั้นเขาก็เริ่มดังขึ้นมาเรื่อยๆก็มีการผลิตออกมาหลายรุ่นหลาย หลายแบบนะครับ เมื่อประมาณยุค ตัว ILF เนี่ยประมาณยุค 80 นะครับ ก็เริ่มผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับเขาใช้ชื่อว่า Grand Prix นะครับผมก็คือปัจจุบันก็เรียกอีกชื่อนึงก็คือ ILF นะครับ International Limb Fitting นะครับเป็นตัวนี้ นะครับ จากนั้นก็ ฮอยเนี่ย ก็ได้ถูก Take over นะครับ โดย Easton นะครับ Easton ก็เป็น ผู้ผลิตเกี่ยวกับตอนนี้เกี่ยวกับธนูก็จะเป็นผลิตลูกนะครับก็จะมีธุรกิจอื่นด้วยเกี่ยวกับยาหรืออะไรของเขานะครับวัตถุดิบอะไรต่างๆ เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรืออะไรของเขานะครับ พัฒนาเขาเชี่ยวชาญทางด้านพวกวัสดุศาสตร์นะครับ ทีนี้พอรวมกันก็จะเป็นบริษัทฮอยนะครับภายใต้บริษัทแม่คืออีตันนะครับ เมื่อประมาณปี ที่ผมเห็นเอกสารนะครับ ปี 2009 นะครับ ก็เริ่มมีตัวนี้ออกมานะครับ ตัว Limb Formula นะครับของฮอยนะครับเขาจะออกมาเป็นคู่มือการใช้งานของเขานะครับเขาเคลมว่านะครับ การ fitting ของเขาอย่างเงี้ยโดยเพิ่มระยะนะครับ ตัว limb ตัวนี้ครับตัวค้ำตัวคันนะครับ ระบบของเขาเนี่ยครับ จะยาวกว่านะครับดูนะครับ จะยาวขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับ ก็ จะทำให้ ดึง smooth ขึ้น ลดการสั่นยิงได้กระชับขึ้นอะไรนะครับ ก็ต้องเคลมข้อดีกันว่ากันไปนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าจริงๆแล้วมันโอเคไหม อ่ะทีนี้ดูความต่างกันก่อนนะครับ คือรูเนี่ย นะครับ ก็เหมือนว่า อ่ะขยับขึ้นมารูตรงเนี้ยมันก็เป็นตัวค้ำของ limb เนี่ยนะครับ อ่ะ นะครับ ทีนี้พอมันขยับขึ้นมานะครับ แน่นอนว่ามันจะมั่นคงขึ้นอยู่แล้วนะครับสองระบบนี้ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ได้มันก็จะมีอะแดปเตอร์อยู่ตัวหนึ่งแต่ถ้าปอนด์สูงๆก็ไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ เพราะมันไม่ใช่ของมันอ่ะ มันเกิดการแปลงขึ้นมา มันก็จะมีการ error ยิ่งตัว super curve limb ใหม่ๆที่มันโค้งเยอะๆนะครับนั่นก็จะมีปัญหาถ้าเกิดใช้ตัวอะแดปเตอร์ นะเดี๋ยวจบตรงนี้ผมหยิบอะแดปเตอร์มาให้ดูนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ วิธีการเรามาดูคันนะครับ ก็จะต่างกัน อันนี้คัน HOYT นะครับผมอันนี้เป็น ตัว Formula นะครับ ช่วงนี้จะยาวนะครับ เพื่อรองรับ limb ของเขานะครับ อุ้ยตายห่า อ่ะเนี่ยครับ ใส่ อันนี้คือ Formula นะครับผม ถ้าเกิดมาใส่ ILF มันใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหม นะครับคนละระบบกัน เรามาดูของ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ ILF นะครับ เขาใส่ของเขานะครับ ก็ลงร่องพอดีเห็นไหมครับ ถ้าเกิดใส่ของ Formula นี่นะครับ มันจะใส่ไม่ได้นะมันตัวค้ำนะครับ ตัวซ็อกเก็ต limb ตรงเนี้ยนะครับ มันจะใส่กันไม่ได้ นะทีนี้ของใครของมัน นะครับ ทีนี้ ปัจจุบันนี้เท่าที่ผมเห็นโอ้โหปัจจุบันนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับ ไอ้ limb ตัวเนี้ยสูตร Formula เนี่ยครับ ก็จะมี หลักๆ ก็จะเป็นของ HOYT ที่ผลิตมากับอีกอันหนึ่งก็คือแบรนด์ MK นี่แหละ ที่เจออยู่นะครับ อ่าฮะที่เอามาขายที่ทำมาขายกัน ซึ่งราคาเนี่ยสูงกว่า limb ILF นะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่ เดี๋ยวไปดูอะแดปเตอร์ผมหยิบแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เราก็ลืมเตรียมมา <laughs> ต้องวิ่งนี่นะครับ ผมใส่อันนี้นอนผมทดสอบนะครับผมมันก็จะเป็นตัวต่อเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถใส่ได้ อันนี้ผมใส่ limb เล่นๆดูนะเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะครับ ตัวต่อเนี่ยมันจะของอูก้านะครับเป็นอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะทำให้ยืดระยะของตัวขอเกี่ยว limb นะครับ ให้มันพอดี ซึ่งบอลสูงไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้ไม่ได้ นะครับก็มันเป็นการแปลงกันน่ะ อย่าพยายามใช้ถ้าไม่จำเป็นนะครับใช้ที่มันทำมาดีกว่าเนาะ ส่วนเรื่อง feeling นะครับ feeling การยิงนะครับเท่าที่เทียบอ่ะผมใช้คัน ทดสอบก็คือคัน27นะครับ limb M นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันคัน27 limb M ผมมีคันหนึ่งนะครับผมใช้ทั้งสองแบบเปรียบเทียบกันดู feeling ต่างกัน ทางผมอ่ะ มันนิดหน่อยบางคนอาจจะไม่รู้สึก แต่ผมมองว่ามันกระชับกว่า นะครับมันแน่น เวลามันยิงชึบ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 เนี่ยครับมันรู้สึกแล้วก็ เวลาเขาเคมนะครับช่วง ด้วยความที่ช่วงระยะตรงเนี้ย มันกว้างกว่านะครับตัวจุดที่น้าวตัวจุดที่โค้งรับนะครับหรือตัวที่ส่งแรงมันจะอยู่ช่วงที่อยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงกลางคันส่วนลิ้มบางจุด ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะยาวนะครับช่วงงอมันจะยาวกว่าแต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันต่างกันนิดหน่อยอะเล็กน้อยไม่เยอะมากแต่ข้อดีของมันจริงๆที่ผมชอบก็คือว่ามันเอาไว้ใส่ไอ้นี่อ่ะ มันเอาไว้ใส่ damper นะครับ พอใส่ damper เข้าที่ limb ปั๊บเนี่ย นะครับแล้วมันเข้าไปอยู่ตรงคัน อยู่แบบเนี้ย นะครับ มันซับแรงได้ดีเด็ มันยิงแล้วมันปึ้ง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 ที่เขาบอกว่าสั่นน้อยนะครับ แล้วมันก็ ไม่กระพือเท่าไหร่นะครับ ช่วงระยะนี้มันสั้นมันก็กระพือน้อย แล้วยิ่งแบบ damper เข้าไปอีกมันก็ทำให้แบบ สั่นน้อยลงทีเนี้ย ผมก็เอาตัวนี้เหมือนกันผมก็เลยติด limb saver ซะ ตัวเนี้ย ก็การสั่นเหมือนกันแต่มันก็ยังสู้นี้ไม่ได้นี่แหละครับแค่นั้น ข้อเสีย แพง <laughs> แพงไม่หลากหลายเพราะว่า มียี่ห้อเดียว นะครับผมคันน่ะมียี่ห้อเดียวที่ใช้ นะครับก็คือฮอยส่วน limb อ่ะตอนนี้เจออยู่2นะครับ เราไม่นับแบรนด์จงแบรนด์ก๊อปปี้นะไม่เอานะโอเคนะครับเนี่ยเห็นอยู่2นะครับ ก็ แล้วแต่เลือกใช้ ก็จะ มีข้อควรระวังนิดหนึ่งสำหรับคนที่ซื้อหรือผู้ที่เริ่มใหม่นะครับก็ ลองดูให้ดีว่าเราซื้อคันของอะไรบางทีซื้อมือสองหรือมือหนึ่งก็ตามเนี้ยซื้อคันให้ถูก หาถูก fitting อ่ะ fitting กับ limb ให้ถูกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียตังค์เปล่า เนาะที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้ว นะครับก็แนะนำกันไปว่า ใครชอบแบบไหนเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเรื่อง ไอ้นี่ดีกว่าผมมีคัน นะครับคันที่ ความยาวเท่ากัน ความยาวเท่ากันคันที่70นิ้วนะครับแต่ limb ไม่เท่ากันก็คือคันหนึ่งอย่างคันนี้ คันนี้คัน25คันนี้คัน27นะครับคันนี้ผมใส่ limb M คันนี้ผมใส่ limb L นะเดี๋ยวเรามารีวิวกันในคลิปต่อไปแล้วกันว่า มันจะแตกต่างกันยังไงชอบแบบไหนอันนี้เป็นคำถามเยอะนะหลายๆคนถามเหมือนกันว่าจะเลือกแบบไหนดีนะ limb สั้น limb ยาวยังไง โอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดี